อยากพูดได้หลายภาษา อยากเก่งภาษาเร็วๆนะคะ กดตามติดตามคลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ Subscribe ไว้ได้เลยนะคะเพราะบอกเลยว่าสุดยอดมากแล้วคุณจะเก่งภาษาเร็วมากๆเลยค่ะ พลอยจะเริ่มยกตัวอย่างจากภาษาที่ง่ายที่สุดกับภาษาที่ยากที่สุดก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ภาษาที่ง่ายที่สุดแล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวพลอยจะมาแนะนำภาษาที่ยากที่สุดนะคะ ก็คือภาษาจีนนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นที่นิยมด้วยนะคะ ตอนนี้อย่างแรกเลยค่ะ ภาษาอังกฤษง่ายมากเลยค่ะ คือด้วยความที่ว่าเอ่อตอนนี้หลักสูตรตั้งแต่สมัยก่อนอดีตนู่นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เรามีการเอาวิชาภาษาอังกฤษน่ะใส่ในหลักสูตรของประเทศไทยอ่ะมาเยอะแล้ว แต่ปัญหาก็คือเราไม่ได้ใช้นะคะ นี่คือประเด็นหลักเลยที่ทำให้พูดไม่ได้นะคะ ก็คือเราไม่ได้ใช้ คือเรียนแล้วไม่ได้ใช้สมองเราก็คิดว่ามันเป็น waste อะค่ะ มันมันเป็นขยะในสมองเราอะมันไม่จำเป็นนี่ เพราะว่าไม่ได้ใช้เราจะจำไปทำไมจะตั้งใจเรียนไปทำไมถูกไหมคะ เพราะงั้น วิธีที่ทำให้เรา เป็นเร็วขึ้นนะคะ เป็นเร็วขึ้นเก่งเร็วขึ้นก็คือใช้ซะนะคะ ใช้นะคะ เช่นอะไร เอ่อเราจะเติบโตจากความกดดันนะคะทำยังไงเอ่ย ไปสมัครงานซะค่ะ <laughs> ไปสมัครงานที่จะใช้ที่จะต้องได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ อ่าอย่างเช่นอะไรดีคุณอาจจะ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเนาะคุณอาจจะเริ่มจากสอนภาษาไทยให้ฝรั่งก็ได้ อืมหรือว่าแปลเอกสารก็ได้ถูกป่ะเห็นไหมอืมเริ่มจากอะไรอย่างง่ายๆก่อน หรือว่าถ้ายังไม่พร้อมจะทำงานหรือว่าไม่ว่างไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มจากสมัครแอปก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้ระวังนะอย่าไปหานะเจอใครนะแบบเตือนไว้ก่อนนะคะเออก็สมัครแอปเพื่อคุยนะคะ วิธีคุยง่ายมากค่ะ ให้คุณก๊อปวางค่ะ แค่ say hello ไปนะคะฮัลโหลฮัลโหลเขาก็จะฮัลโหลกลับมาค่ะพอเราฮัลโหลไปเขาจะฮัลโหลกลับมาแล้วเขาจะถามเรานะคะแล้วก็เอาไอ้เนี่ย เอาคำถามของคนแรกอะก็ไปถามคนที่สองสามสี่เรื่อยๆ แล้วเขาก็จะตอบมาที่เป็นใน way แบบ different way อะค่ะ ก็คือไปตอบมาใน way แบบที่ไม่เหมือนกัน แต่ละคนแตกต่างกันไป ทีนี้คุณก็จะรู้แล้วว่าไอ้คำถามเนี้ยแต่ละคนตอบยังไงบ้างแล้วมันแปลว่าอะไร แค่นี้เลย อันนี้ง่ายๆเลย อันนี้คือหลักการพื้นฐานนะคะก็วางไป แล้วคุณก็จะรู้เลยว่า อ๋อเขาทักทายกันอย่างนี้ มันตอบกันอย่างนี้ มันพูดแบบนี้ได้ด้วย อะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เป็นอะไรที่ประหยัดเวลาและประหยัดเงินที่สุดแล้ว คุณสามารถเรียนรู้ภาษาอังกฤษได้เยอะมากเลยภายในเวลาแค่ชั่วโมงเดียวอะ เยอะกว่าในคลาสอีกนะ เยอะแล้วก็ได้สาระแล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีประสิทธิภาพมากกว่าในคลาสเยอะเลยแถมฟรีแถมถูกด้วยนะคะ ไปโหลดแอปแอปแบบ dating dating app แอปไหนมาก็ได้แล้วลองทำแบบพลอยว่าดูฮัลโหลไป พอฮัลโหลเสร็จแล้วปุ๊บเขาตอบกลับมา แล้วเขาก็จะถามเรากลับ รอเขาถามเรา เสร็จแล้วก็ก๊อปคำถามนี้ก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะพอใช้วิธีเนี้ย เอ่อพอใช้วิธีเนี้ยในการเรียนภาษาจีนนะคะใช้วิธีนี้ในการเรียนภาษาจีนแล้วก็ภาษาสเปน ซึ่งเป็นเร็วมากเคยบอกเลย คือมันเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะคะส่วนเรื่องสะกดคำเรื่องแปลเรื่องความหมายต่างๆเขาอย่างเงี้ย คุณเอาไปแปลคร่าวๆได้หมดนะ คือที่สำคัญคือเราต้อง train สมองเราให้เขาเรียกว่าอะไรเราต้อง train สมองเราให้รู้สึกว่าไอ้ภาษาเนี้ยมันจำเป็นไอ้สิ่งที่เราเรียนเรากำลังเรียนรู้อยู่เนี่ยมันจำเป็นนะคะ พอมันจำเป็นเสร็จปุ๊บเราหาสถานการณ์หรือว่าสร้างสภาพแวดล้อมให้มันบังคับใช้ได้อะ แล้วเราจะเก่งเองค่ะ เออเราจะเก่งขึ้นเร็วมากเลยดีกว่าแบบเรียนหกปีอย่างเงี้ยประถมปหนึ่งถึงปหกมหนึ่งถึงมหกอย่างเงี้ยกว่าจะเป็นน่ะบางคนเรียนมาสิบสองปียี่สิบปียังพูดไม่ได้ยังไม่เก่งเลยนะเอาจริงๆแต่ถ้าใช้วิธีอะวิธีที่พลอยว่ามาเนี่ยก็คือไปโหลด dating app ไปโหลดแอปแชทมาแล้วก็คุยหัดคุยนะคะแป๊บเดียวค่ะพลอยให้ถ้าคุณคุยทุกวันนะคุยทุกวันวันละชั่วโมงสองชั่วโมงนะหนึ่งสัปดาห์ค่ะหนึ่งสัปดาห์คือเลิศมากหนึ่งสัปดาห์คือเก่งค่ะโคตรเก่งเลยในเรื่องของ basic อะ basic คุณจะเริ่มแน่นแล้ว basic คุณจะเริ่มดีขึ้นแล้วถ้าคุณทำแบบนี้วันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงต่อแล้วกินเวลาเออหนึ่งสัปดาห์ นะคะลองดูอันนี้เป็นอะไรที่พลอยแนะนำมามากเพราะพลอยก็ใช้ตัวเองเหมือนกันแล้วก็ใช้กับนักเรียนด้วยเหมือนกันนะคะนักเรียนพลอยนะคะที่มาเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนกับพลอยเนี่ย ก็ แบบมันเป็นหลักสูตรเร่งรัดอะ intensive course อะพลอยก็เลยแบบว่าสอนจนครบสอนจนจบคอร์สและแนะนำให้นักเรียนทำอย่างนี้ทุกคนทุกคนผู้หญิงผู้ชายเพศไหนทำทุกคนค่ะ เพราะไม่งั้นอ่ะเรียนจบไปก็ลืมเหมือนเดิมเพราะมันไม่ได้ใช้ดี <laughs> ใช่ไหมเราต้องในเมื่อเราไม่มีเพื่อนคนจีนไม่มีเพื่อนฝรั่งไม่มีเพื่อนต่างชาตินะคะแล้วเราโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำนะเออหรือคนที่ทำทำอยู่ในวัยทำงานแล้วอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ออกไปพบปะสังสรรค์เท่าไหร่อ่ะสภาพแวดล้อมมีแต่ภาษาไทยแต่ว่าเราอยากพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยมันไม่มีทางอื่นแล้วนะคะจะให้ไปเที่ยวต่างประเทศหรอมันก็ไม่ใช่ถูกปะไปเที่ยวต่างประเทศก็อย่างมากก็แค่สัปดาห์หนึ่งอะแถมยังใช้เงินเยอะอีกนะคะ เห็นไหม <laughs> เพราะงั้นวิธีเนี้ย work นะคะ work มากๆด้วย พอบอกเลย เป็นอะไรที่คุณไม่ต้องไปคิดหรอกว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสมนะเหมาะสมไม่เหมาะสมคู่ควรไม่คู่ควรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองไงคือเราไป เราไปทำอย่างเงี้ยเพื่อที่จะฝึกภาษาหาเพื่อนฝึกให้หาคนฝึกช่วย นะคะเพื่อที่เราอยากจะเก่งขึ้นเราไม่ได้ไปตั้งใจจะแบบ ทำอะไรผิดศีลขนาดนั้นถูกไหมคะนะ อันนี้คือหลักการภาษาอังกฤษนะคะที่แบบง่ายที่สุดแล้วง่ายสุดๆเลยนะคะแล้วพื้นฐานอ่ะค่อยว่ากันทีหลังเอาสัญชาตญาณก่อนวิธีที่พลอยพูดมาเนี่ย คือการก๊อปวางแล้วไปโหลดโหลด dating app มาเนี่ยแล้วคือแล้วคือการไปก๊อปวางก๊อปวางอย่างเงี้ยก่อนที่ ก่อนที่เราจะทำความเข้าใจภาษานะทำอย่างเงี้ยก่อนเพื่อที่ว่า รู้จักเขาเรียกว่ารู้จักใช้สัญชาตญาณนะคะ อืม รู้จักใช้สัญชาตญาณ รู้จักพูดเปล่งเสียงออกเสียงออกมา หรือว่าได้เห็นอะไรคร่าวๆก่อนที่จะไปเรียนรู้พื้นฐานนะคะ เพราะอะไรเอ่ยทำไมพลอยไม่แนะนำให้เรียนพื้นฐานก่อน หรือว่าไม่แนะนำให้พื้นฐานมันแน่นก่อนนะคะ ในภาษาอังกฤษนะ หรือว่าในภาษาไหนๆก็ตาม ไม่แนะนำให้ไปเรียนพื้นฐานให้มันแน่นเปี้ยก่อนแล้วค่อยมาทำนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลย เอ่อ คุณใช้จ่ายเยอะค่ะ ค่าคอร์ส คอร์สพลอยอ่ะแปดพันนะยี่สิบชั่วโมงแปดพันนะคะ ยี่สิบชั่วโมงแปดพัน แต่ว่าพอมาเรียนปุ๊บคุณไม่ได้ใช้อ่ะ คุณไม่รู้คุณไปใช้ที่ไหนคุณจะมาเรียนทำไมถูกไหมคะ เออ เพราะงั้นอ่ะ ให้คุณไปลองก่อน พอคุณลองเสร็จปุ๊บ คุณมาเรียนกับพลอย แล้วก็ไปลองอีกทีนึง แบบนี้เก่งโคตรเร็ว พลอยรับรองเลยสองเดือน พูดถ้าทำตามที่พลอยบอกตาม step นะสองเดือนเก่งเลย เก่งแบบ เก่งแบบคนเรียนเป็นสิบปียังงงอ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่า <laughs> นะคะ โดยที่คุณแบบไม่ต้องไปลงทุนอยู่ต่างประเทศ ไม่ต้องมีเงินก้อนไปเรียนอะไรนานๆขนาดนั้นเลยไม่ต้องเลยนะคะ คือที่พลอยแนะนำอย่างนี้เพราะว่าอย่างแรกเลยอ่ะ ถ้าคุณเรียนเรียน basic ให้แน่นก่อนนะ คุณจะกลัวผิดพลาดค่ะ ไม่กล้าพูด พูดอย่างนี้ถูกไหม มันจะมีความกังวลในใจค่ะ แต่ถ้าคุณใช้สัญชาตญาณก่อนมาเรียน คุณจะไม่กลัวพลาดเลย คุณจะรู้อยู่แล้วว่า พูดอย่างเงี้ยก็ได้ พูดอย่างนั้นก็ได้ ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าคุณเรียนตามหนังสือนะ คือถ้าคุณมาเรียนกับพลอยหรือไปเรียนที่ไหนๆอย่างเงี้ย เขาจะมีอ่า dialogue อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว มี conversation มีอะไรคร่าวๆที่เป็นการปรับพื้นฐานให้อยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าคุณมาเรียนก่อนทั้งๆที่ไม่รู้อะไรแบบเป็นศูนย์เลยอย่างเงี้ย แล้วมาเรียนก่อนอย่างเงี้ย คุณมีโอกาสที่จะกลัวผิดพลาดและไม่กล้าพูดเยอะมากเลยค่ะ นะ แต่ถ้าเรียน intensive กับพลอยเนี่ยพลอยให้พูดก่อนเลย พื้นฐานเรียนทีหลัง ให้พูดก่อนประมาณสองประมาณสามคลาสอะค่ะหกชั่วโมง ให้พูดก่อนหกชั่วโมง เค้นอยู่นั่นแหละ แล้วมาเรียนพื้นฐานทีหลังนะคะ เพื่อปลุกสัญชาตญาณในตัวคุณให้คุณกล้าพูดขึ้นมานั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐาน เรื่องพื้นฐานของการเรียนภาษานะ ไม่ใช่เรื่องพื้นฐานของการเรียน basic เรียน basic ของภาษานะ basic นี้ก็คือพื้นฐานภาษาภาษาพื้นฐานภาษาคืออะไร ท่อง A A B C ถึง Z อย่างเงี้ย one หนึ่ง two สอง three สามอะไรอย่างเงี้ย go ไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ basic ของภาษา แต่ basic เนี้ยที่พลอยพูดถึงก็คือการเรียนรู้ภาษาใหม่ ๆ ค่ะ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าเพื่อที่จะใช้งานได้จริงอ่ะแล้วก็คุ้มค่าค่ะ มันแล้วมันเปิดประสบการณ์มากเลยนะ แค่คุณเรียนรู้หนึ่งภาษาอย่างเงี้ย คุณไปได้ทั่วโลกก็อะเอาจริงๆ ภาษาอังกฤษภาษาเดียวอะแต่ถ้าคุณรู้ภาษาจีนอีกภาษาอินเดียอีกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห คืออยู่ที่ไหนก็ไม่อดตายค่ะบอกเลย ถ้าคุณรู้ภาษานะ อยู่ที่ไหนไม่มีทางอดตายหรอกบอกตามตรง <laughs> อันนี้ก็คือ เป็นวิธีแนะนำคร่าวๆเนาะแบบประเด็นแรกเลยเป็นโดด dating app มาก่อน แล้วก็มา ก๊อปวางนะคะ ใช้หลักใช้วิธีก๊อปวางเอา Google Translate ก็ได้แล้วว่าก๊อปวางเอาอีกทีนึง แบบนี้ยังไงก็ work ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าทำตามที่พอบอกนะล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วพอบอกว่ากล้าพูดเลย อันนี้ไม่มีใครแนะนำคุณแน่นอน <laughs> ไม่มีใครกล้าแนะนำคุณแน่นอนอะส่วนใหญ่นะคะเขาจะแนะนำให้คุณไปทำอะไรคะ ไป หาเพื่อนฝรั่ง ไปเที่ยวต่างประเทศ แต่คุณจะไปหาจากไหนอะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนี่ คือคุณนึกก่อนนะ เอาง่ายๆเลย คุณนึกสภาพความเป็นจริงนะ คุณจะเดินไปร้านอาหาร แล้วไปพูดว่า hello can I be your friend อย่างเงี้ยเหรอ มันไม่ใช่อ่ะนึกออกไหม <laughs> หรือแบบคุณเจอฝรั่งข้างทางอะไรอย่างเงี้ย อยู่ๆเดินไปให้ขอเป็นเพื่อนด้วยหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ มันก็ไม่ใช่อ่ะให้ขอคุยด้วยหน่อยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ชื่อ มันก็ไม่แบบ คือเป็นเราเราเดินหนีนะถูกนึกออกปะถ้าเราเจออย่างเงี้ยเป็นเราเราเดินหนีนะ จริงไหมมันแบบคนแปลกหน้าโรคจิตหรือเปล่าอะจริงไหมคะ <laughs> ซึ่งก็เนี่ย อันเนี้ย dating app ออนไลน์ง่ายสุด ใช้ Facebook คุณก็ได้อะ <laughs> ประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการที่ผมแนะนำนะคะ พื้นฐานไปเรียนทีหลังนะ พื้นฐานเพราะว่าคนสอนพื้นฐานอ่ะ มีกันเกลื่อนเลยค่ะ มีเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ ฟรีเยอะแยะ แต่ทำยังไงให้เรากล้าพูดกล้าใช้นะคะ ลองสร้างสภาพแวดล้อมที่กดดันตัวเองดู ยังไงก็เก่งขึ้น และพอใช้วิธีนี้เรียนทั้งหมดสามภาษานะคะ ก็คือญี่ปุ่น จีน อังกฤษ และในการเรียนภาษาสเปนต่อ เพราะก็ใช้วิธีเดิมเนี่ย ซึ่งมันเก่งเร็วมากก็บอกเลย เขาบอกว่าพอต้องเรียนสี่เดือน แต่พลอยสามารถเป็นเป็นภาษานั้นๆนะคะ ภายในเวลาแค่หนึ่งถึงสองเดือนแค่นั้นเอง นะคะ ภาษาจีนนะคะ ต้องเรียนหนึ่งปีถึงจะได้เลเวลนี้ อ่า ต้องเรียนหนึ่งปีถึงจะขึ้นเลเวล B ได้ แต่พอเรียนแค่สามเดือน สองถึงสามเดือนเองอะเรียนเองด้วยนะ เรียนเองด้วยไม่ได้เข้าคอร์สค่ะ พอเรียนเองไปได้สองสามเดือนปุ๊บ ค่อยไปซื้อคอร์สเรียน ค่อยไปเรียนต่างประเทศอีกทีหนึ่งเพื่อไปใช้ชีวิตไปทำงานนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือ fluently ค่ะ สามารถพูดได้แบบคล่อง ภาษาอังกฤษก็เช่นกันค่ะ ใช้วิธีเดิมเหมือนกันหมดเลยเนาะ ภาษายากๆ อย่างภาษาจีนอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอไปพูดคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วใครถ้าชอบ ถ้าใครชอบเนื้อหาอันนี้ก็ขอคำติชมในคอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ